ต่อไปการแก้อสมการค่าสมบูรณ์ในรูปแบบมากกว่า เออ เป็นมากกว่าค่าสมบูรณ์ ของอะไรก็ไม่รู้มากกว่า ตัวอะไรก็ไม่รู้ อืม ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้เราจะแยกกรณีคิด โดยที่ก้อนข้างใน absolute จะมากกว่า หรือก้อนข้างใน absolute จะน้อยกว่าตัวที่เป็นลบ อืม ถ้าเป็นมากกว่าเราจะแยกกรณีคิดนะคะ ดูเครื่องหมายด้วยนะ อืม โอเค เรามาดูตัวอย่างเลยดีกว่า จงแก้อสมการของค่าสมบูรณ์ x บวกสองมากกว่าเท่ากับ x บวกสี่ โอเค ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าเนาะ อ่า มีค่าสมบูรณ์เราต้องแยกกรณีคิดแหละ ก็จะเป็นกรณีแรก x บวกสองมากกว่าหรือเท่ากับ x บวกสี่ เออ อันนี้กรณีปกติเลยเหมือนโจทย์เลย แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็น x บวกสอง เครื่องหมายจะกลับด้านจะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับลบของ x บวกสี่ นี่เห็นปะแยกเป็นสองกรณีแบบนี้นะคะ จากโจทย์ อ่ะ แล้วเราก็แก้สมการ อันนี้ x ย้ายไปเนาะ จากบวกอันนี้ครูก็ย้าย x มาทางนี้สองครูก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะได้เป็น x ลบ x มากกว่าสี่ลบสอง x ลบ x ได้เท่าไหร่ ศูนย์ใช่ปะยังไงก็บอกแบบเนาะตัวเดียวกัน มากกว่าหรือเท่ากับสี่ลบสองได้สอง เป็นจริงไหมเนี่ยศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง ไม่จริง เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นเซตว่างนะ ไม่มีคำตอบ อ่ะ มาดูฝั่งสีเขียว x บวกสองน้อยกว่าหรือเท่ากับอันนี้ครูกวางกระจายลบเข้าไปนะ เป็นลบ x ลบสี่ อ่ะ ย้ายฝั่ง x ฝั่งนี้เป็นลบ ย้ายมาก็เป็นบวกนะคะ ก็เป็น x บวก x น้อยกว่าเท่ากับลบสี่ ตรงนี้บวกสองก็ย้ายไปเป็นลบเนาะ เป็นลบสอง x บวก x ได้ สอง x น้อยกว่าเท่ากับลบหก สองคูณอยู่ย้ายไปหาร อันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะ ไม่ได้เอาตัวลบไปหารนะ อันนี้เอาตัวบวกไปหาร น้อยกว่าเท่ากับลบหกหารสอง เพราะฉะนั้น x จะน้อยกว่าหรือเท่ากับลบหกหารสองได้ลบสาม จบ อันนี้ก็ตอบเลย x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสาม ถ้าใครอยากเขียนเส้นจำนวนก็เขียนเนาะ ก็เป็นลบสามอยู่ตรงนี้ กลมๆอยู่นี่ เท่ากับด้วยก็ระบาย น้อยกว่าก็ไปด้านซ้าย ถ้าตอบเป็นช่วงก็ตอบว่าลบ infinity ถึงลบสาม แล้วก็ปิด โอเคไหมคะ อ่า นี่ ครูเคยท่องว่าถ้าเป็นอสมการเนาะ ค่าสมบูรณ์ อันนี้ครูสรุปของครูเองเนาะ ตอนเด็กๆครูเคยท่องงี้ อสมการค่าสมบูรณ์ เฉพาะอสมการ ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า จะอยู่ระหว่าง น้อยกว่าอยู่ระหว่าง ถ้าเป็นเครื่องหมายมากกว่าแยกกรณีอ่ะอันนี้เป็นเทคนิคการจำของครู น้อยกว่าอยู่ระหว่างไม่เอาจะดีกว่าเดี๋ยวมันไม่ลงจังหวะ น้อยกว่าอยู่ระหว่างมากกว่าแยกกรณี น้อยกว่าในที่นี้นี่คือรวมเท่ากับด้วยนะมากกว่าก็มากกว่าเท่ากับด้วย นี่เห็นไหม น้อยกว่าอยู่ระหว่างอยู่ระหว่าง น้อยกว่าอยู่ระหว่าง ถ้ามากกว่าเขาจะแยกกรณีเออ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวของครูเนาะใครจะเอาไปใช้ก็ได้ไม่เป็นไร การจำเล็กๆน้อยๆน้อยกว่าอยู่ระหว่างมากกว่าแยกกรณี แล้วก็มาถึงรูปแบบสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอในสมการหรืออสมการค่าสมบูรณ์เนาะอันนี้พีคสุดเลยสำหรับครูก็คือติดค่าสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลย เออเนี่ยติดค่าสมบูรณ์ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้สำหรับครูพีคมากแต่ทีนี้เราบอกไปตั้งแต่เกริ่นเรื่องค่าสมบูรณ์แล้วเนาะว่าเจ้าค่าสมบูรณ์ถ้ามันยกกำลังสองเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ x กำลังสองก็คือข้างในอ่ะกำลังสองเลยมันจะมีค่าเท่ากันก็คือเราสามารถถอดค่าสมบูรณ์ออกได้เลยถ้าเรายกกำลังสอง แล้วทีนี้พอยกกำลังสองเสร็จโอ้ถ้านักเรียนนั่งกระจายเนี่ยก็อาจจะหมดวันนะคะก็คือข้อนั้นก็ไม่ได้ทำเนาะไม่เสร็จ เราก็เลยมีสูตรนี้มาช่วยก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง อืมถ้าใครจำได้เนาะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังหรือใครบางคนอินเตอร์อินเตอร์จะท่องเป็น เอ บี ก็ได้ a กำลังสองลบ b กำลังสอง ก็เท่ากับอะไร a ลบ b คูณ a บวก b เหมือนกันนะจริงๆมันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาทำจงแก้อสมการสองลบ สาม เอ็กซ์ ค่าสมบูรณ์ของสองลบ สาม เอ็กซ์ มากกว่าเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ x ลบสี่ ขอย้ายนี้ก่อน อ่ะ วิธี ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลยเพราะว่าเรารู้ใช่ไหมว่ามันเท่ากับค่าสมบูรณ์ยกกำลังสองอ่ะมันทำให้ค่าสมบูรณ์หายไปได้เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างเลย ก็เป็นสองลบ สาม เอ็กซ์ ยกกำลังสองมากกว่าเท่ากับ x ลบสี่ยกกำลังสอง ทีนี้ถ้าใครซาดิสกระจายกำลังสองสมบูรณ์ได้นะไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามเอาสองกระจายไปอย่างนี้นะเว้ยห้ามถ้าถ้าอยากกระจายต้องกระจายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ที่แบบหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังอะแต่นี่ครูไม่ทำนะเพราะว่าเรามีเทคนิคมาให้เราเนาะว่าเราจะใช้ผลต่างเข้ามาช่วย ทำไง สองลบ สาม เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองอยู่ฝั่งเดิมก็ไว้ที่เดิมแต่เราจะย้ายก้อนนี้มาฝั่งซ้ายจากบวกอยู่ย้ายมาเป็นลบอ่ะก็เป็นลบ x ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองมากกว่าเท่ากับย้ายไปแล้วฝั่งนี้บอแบแล้วก็เป็นศูนย์ อ่ะใช้ผลต่าง ตัวนี้ ตัวข้างหน้าเนี่ยทั้งก้อนเราจะเรียกว่าหน้า ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยเราจะเรียกว่าหลัง อ่ะก็เข้าสูตรหน้าลบหลัง หน้า หน้าขอเขียนเป็นวงเล็บแบบนี้หน้าลบหลัง นี่ครูกวางเข้าสูตรอยู่นะคูณกับหน้าบวกหลัง หน้าบวกหลัง มากกว่าเท่ากับศูนย์โอเคอ่ะจัดการภายในวงเล็บ ถอดวงเล็บออกก็เป็นสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบตัวนี้ก็กระจายเข้าไปเนาะก็จะเป็นลบ x ลบคูณลบเป็นบวกอ่ะบวกสี่เปิดวงเล็บอันนี้ก็เป็นสองลบ สาม เอ็กซ์ เป็นเครื่องหมายบวกเลยไม่ต้องซีเรียสมากก็เขียนไปเลยชึบมากกว่าเท่ากับศูนย์อ่ะจัดการภายในลบ สาม เอ็กซ์ กับลบ x เป็นเท่าไหร่ลบ สี่ เอ็กซ์ สองบวกสี่เป็นบวกหกจบเป็นหนึ่งก้อนอ่ะข้างหลังลบ สาม เอ็กซ์ กับ x ก็เป็นลบ สอง เอ็กซ์ สองลบสี่ก็เป็นลบสองมากกว่าเท่ากับศูนย์อ่ะทีนี้นักเรียนทำมาถึงขั้นนี้แล้วจะสังเกตเห็นว่าทั้งสองวงเล็บเนี่ยหน้าตัวแปร x เป็นยังไงเอ่ยติดลบทั้งคู่เลยใช่ไหมเราอ่ะก็ต้องทำให้ตัวที่เป็นลบอ่ะหายไปก่อนเพื่อที่เราจะได้ทำต่อไปได้เนาะได้ง่ายขึ้นทีนี้วิธีการที่จะทำให้ตัวที่เป็นลบหายไปอ่ะก็คือเราต้องเอาอะไรคูณคะเอาลบหนึ่งคูณใช่ป่ะถ้าจำไม่ได้ไปย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้เนาะทีนี้มันมีวงเล็บที่เป็นลบกี่วงเล็บสองวงเล็บเลยเราก็ต้องคูณลบหนึ่งกี่ตัวสองตัวอ่ะครูใช้ต่างสีกันละกันเป็นลบหนึ่งสีม่วงกับลบหนึ่งสีส้มแล้วครูก็ลอกโจทย์เหมือนเดิมสี่ หกอ่ะลบ สอง เอ็กซ์ ลบสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ฝั่งนี้ก็ต้องคูณลบหนึ่งสองรอบเหมือนกันอ่ะครูคะทำไมเครื่องหมายไม่เปลี่ยนเอาลบไปคูณอ่ะเอาลบหนึ่งตัวแรกไปคูณเครื่องหมายก็จะเปลี่ยนใช่ไหมเป็นน้อยกว่าเท่ากับพอคูณลบหนึ่งอีกครั้งหนึ่งจากน้อยกว่าเท่ากับก็เปลี่ยนเป็นมากกว่าหรือเท่ากับเออพอคูณลบหนึ่งสองครั้งค่ะเครื่องหมายมันก็เลยเหมือนเดิมโอเคเนาะอ่ะคราวนี้เราก็เอาลบกระจายครูเอาสีม่วงกระจายไปที่วงเล็บแรกนะคะก็จะได้ สี่ เอ็กซ์ ลบหกอ่ะส่วนสีส้มครูเอากระจายไปที่วงเล็บที่สองก็ได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวกสองโอเคป่ะอ่ะเครื่องหมายก็เป็นมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์มันคูณอะไรก็ได้เลยศูนย์ใช่ป่ะอ่ะพวกนี้ก็ไม่ได้มีผลอะไรอ่ะเสร็จแล้วเกือบเสร็จแล้วเราก็แอบหา x ก่อนว่า x เราเป็นเท่าไหร่บ้าง x ตัวแรกเราเท่ากับหกส่วนสี่ใช่ไหมจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์เนาะ x ตัวที่สองเราเท่ากับลบสองส่วนสอง หกส่วนสี่ได้สามส่วนสองลบสองส่วนสองได้ลบหนึ่งนะคะโอเคเราก็เอาอันนี้มาเขียนเส้นจำนวนเขียนเส้นจำนวนเลยอึ๊บลบหนึ่งมาก่อนเนาะแล้วก็สามส่วนสองอ่ะใส่ช่วงใบเป็นบวกลบบวกใส่กลมๆไว้มากกว่าเอาช่วงบวกอ่ะไปเลยไถไปช่วงบวกเลยแล้วก็ระบายเพราะว่ามีเท่ากับด้วยเนาะเราต้องระบายด้วยนี่มีเท่ากับเสร็จแล้วมาต่อเป็นช่วงกันดีกว่าเปิด infinity ถึงลบหนึ่งปิด union กับปิดสามส่วนสองถึง infinity เปิดอ่ะ infinity ใช้ช่วงเปิดนะนี่อันนี้คือคำตอบของเรานะจ๊ะข้อนี้ เฮ้อจบสี่วิธีแล้ว ก็มีตารางสรุปให้ อันนี้ โอเคไหม มีตารางสรุปให้ เวลาที่เป็นสมการนะคะ เราต้องระวัง ครูให้ระวังที่เป็นสมการ ที่ให้ระวังเพราะว่าเราต้องเช็คคำตอบ เราต้องตรวจคำตอบ ส่วนอสมการอ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเช็คคำตอบก็ได้ อืม โอเคเนาะ แล้วแล้วเราก็จบลงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ